วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาทางด้านสภาเด็กและเยาวชนตำบลป่าโมงอำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสสอศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กเยาวชนภาคอีสานนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมครับ นะฮะเรียกว่าผลิตสื่อสร้างสรรค์โดยมีการจัดเวทีเสวนานะครับมีการให้ชุมชนเนี่ยทำรายการอาหารพื้นบ้านเรียกว่าเชฟกระทะซอด เชฟกระทะซอด
เป็นยังไงฮะ
อืม
ก็คือเป็นเชฟที่เนี่ยทำกระทะซอดนะครับ
เพราะอร่อยมากไง
เสนอวิถีชีวิต
ผัดบ่อย
การทำมาหากินของคนในชุมชนผ่านเด็กและเยาวชนในการหาอาหารที่มีอยู่ในท้องถิ่นซึ่งยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับไม่เหมือนแถวห้วยวังนองนะครับ การจัดเสวนาในตอนนี้เรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการพัฒนาเด็กครับเพื่อสะท้อนแนวคิดประเด็นต่อเด็กเยาวชนในการ มีเป้าหมายที่จะทำให้มีสามดีนะครับก็คือสื่อดีพื้นพื้นที่ดีภูมิปัญญาดีครับ
เอาเริ่ม
ทีมงานเขาก็ได้ไปสสอเขาได้ไปสัมภาษณ์สภาเด็กและเยาวชนตำบลป่าโมงคือเด็กชายวรวุฒิบัณฑิตน้องบอนนะครับไม่ทราบชมรายการอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการอาหารพื้นบ้านได้รู้ทักษะการทำอาหารใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สนุก
อืม อืม
แล้วก็รู้วิธีการอาหารในชุมชนรู้วิธีการผลิตรายการโทรทัศน์ด้วยน้องบอลบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าไอ้ท้องไร่ท้องนาแบบนี้มันมีของกินมางั้นครับ
อืม
อืม
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในท้องนาท้องนาที่เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีปลามีอะไรต่างมากินได้ครับ
ครับ
พอผ่านกระบวนการนี้ก็เลยโอ้โหของกินในชุมไม่ต้องไปไปตลาดไม่ต้องไปต้องห้างสรรพสินค้านะครับ
อืม
รอบๆชุมชนนี่ละมีนะครับตัวแทนครูนายพิสนางพิสมัยมาละมาจันนะครับนางพิสมัยมาจันก็บอกว่ากิจกรรมนี้ทำให้เด็กได้เรียนรู้หลายอย่างนะอย่างเช่นการหาหอยขัว
ครับ
รู้จักไหมฮะหอยขัว
ไม่รู้จักเลยครับผม
หอยขมที่ฝังอยู่ในดิน
อ๋
อ๋
นะฮะ
อ
อ
ถ้าเดิน
ถ้าบอกหอยขมผมก็จะพอรู้อยู่
เออ
ถ้าเดินเฉยๆนี่จะหาไม่ได้
ครับ
ต้องเอามีความรู้คนเฒ่าคนแก่บอกว่าจะหายังไงถึงจะหาเห็นครับเด็กๆก็ได้เรียนรู้ทักษะการหาหอยครับทำให้เด็กมีประสบการณ์หากินได้ไม่อดตายแล้วก็ภูมิปัญญาก็ไม่สูญหายไปจากตัวเด็กด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทางพี่เลี้ยงสภาเด็กและเยาวชนตำบลป่าโมงนางปัทมาพาพิมพัฒน์พาพิมพันธ์นะครับ
ครับ ครับ
ได้บอกว่าเด็กกลุ่มนี้ทำกิจกรรมมาระยะหนึ่งแล้วในรูปแบบของจิตอาสาครับ
อืม
แต่ก็ยังไม่เคยทำกิจกรรมเกี่ยวกับการทำมาหากินพื้นบ้านนี่ฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่าโหเด็กได้เรียนรู้เยอะเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ
อ้าวอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเดชอุดมนะครับเยาวชนตำบลป่าโมงขอปรบมือให้ครับ
ดีนะฮะแม่มีการเรียนรู้มี
ครับ ไปที่การ
อืม
อะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยวรอพยากรณ์สักครู่หนึ่งต่อสายอยู่
ครับ ฮะ
ครับผมอ้าวไปต่อไปทีนี้ครับผม
อันนี้ ครับ
ครับ